จะไปบอกรักสาว
บอกรักสาวรักคนไหนบอกไปเลยพระองค์ท่าน
เออ อ้าวก็ไปแอบชอบเขา
บอกเขาแล้วทำไมไม่บอกล่ะพระเจ้าค่ะ
อย่าบอกได้ไงอะก็กิ่งฟ้าน่ะเขาเหมือนจะมีใจให้เสด็จพี่พานุวัฒน์เลย
อ๋อ
จะบอกก็ไม่กล้าบอกเออแล้ว ถ้าข้าจะไปบอกรักสาวเนี่ยแกว่าไง
อืม
พระองค์ท่าน พระองค์ท่านน่ะแอบรักเขาชอบเขา พระองค์ท่านน่ะก็บอกไปเลย
เออแต่ถ้าบอกไปแล้วเขาไม่ชอบทำไงอ่ะ
พระองค์ท่านน่ะรออยู่แล้ว
เฮ้ยพูดจาดีนะเนี่ยแล้วไหนขอความคิดเห็นอีกจะว่าไง
บอกเลย
พระองค์กระหม่อมฉันอยากให้พระองค์หยุดพักเรื่องผู้หญิงบ้างนะพระเจ้าค่ะ จริงไหมค่ะ นอกเรื่องทั้งในเรื่องเลยเจ้าค่ะกระหม่อมฉันเหนื่อยใจแทนเลยเนี่ย
เออ
พระองค์เวลาเด็กพูดทำไมคนดูเขากรี๊ดกราดกันจัง
ฉันก็ไม่รู้เขาเหมือนกันแหละแต่ว่า ไม่มีใครที่พูดจาเข้าหู มีหลานชายเดี๋ยวจะถามหลานชายซะหน่อย
นี่ ไอหลานชายคนนี้นะพระองค์ท่าน
ไอ้หลานเดี๋ยวถามก่อน
โอ้ยเอาเอา
เป็นไงเขาคิดกันอย่างเงี้ย หลานคิดว่าไง
ลุงเอสเจ้าชู้
เอ้ยพูดเลยนะพูดใหม่นะพูดดังๆ
ลุงเอสเจ้าชู้
โอเคไอ้ข้างล่างมาไหนข้างหลังก็ตบมือกันปุ๊บปั๊บปุ๊บ เอาเอาเอาเดี๋ยวจะไปบอกรักสาวแล้ววันนี้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะเดี๋ยวไปพร้อมๆกันเลยไป อ่าไปลำลำให้เอฟดูไปลูกไป
มาลงมาลำโชว์กันหน่อยลูก
เออไปไปจะไปบอกรักสาว